สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา จะมาเป็นสะพานบุญนะคะ สวดมนต์ให้ FC นะคะ ก็นี่นะคะ มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ขันธ์ห้าเนาะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เดี๋ยวจะมาท่องสวดมนต์นะคะ เป็นสะพานบุญให้ FC นะคะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ก็จะไปกรวดน้ำ ไป เสร็จแล้วก็จะไปกรวดน้ำนะคะ มาค่ะ กรวดน้ำนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญ ส่วนผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว จงมาถึงสรรพสัตว์ จงมาถึงสรรพสัตว์บริวารนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว จงมาถึงสรรพสัตว์บริเวณนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ให้กับผู้ที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทวดานางฟ้า หรือพระภูมิเจ้าที่ หรือแม้แต่สองแม่ลูก หรือปู่ย่าตายาย หรือญาติมิตรสหายที่อยู่ ณ ที่นี้ก็จงมารับเอาบุญของข้าพเจ้า ที่ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว รวมทั้งบุญของข้าพเจ้า และรวมทั้งบุญของครูบาอาจารย์ ก็ขอให้มารับเอาส่วนกุศลผลบุญนี้ด้วยเถิด ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ สาธุ สาธุ เมื่อได้รับบุญกุศลแล้วก็กรวดน้ำเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ